จริงๆมันก็ชัดไม่รู้จะชัดยังไงอยู่แล้วนะเออ ไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะคิดไปเองอะไรต่างๆแล้วเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยเขาก็ชัดเจนอยู่นะว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วก็รู้สึกพิเศษกับคุณแล้วเขาก็มีใจให้กับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทั้งรักทั้งชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบทั้งรักทั้งหลงทั้งรู้สึกดีๆรู้สึกพิเศษกับคุณอ่ะเอออยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้ไม่ได้พูดออกมาน่ะเออไม่ได้พูดออกมาเท่านั้นเองนะหรืออาจจะไม่ได้สื่อสารออกมาตรงๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยเขาดูมีใจให้กับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะดูจากพลังงานตรงเนี้ยเขามีใจให้กับคุณอยู่แล้วค่ะเขารู้สึกดีๆที่มีคุณอยู่แล้วเขาก็ ชอบมาอยู่กับคุณด้วยเขาอาจจะชอบคุยกับคุณชอบแชทคุยกับคุณชอบ inbox มาหาคุณนะชอบชวนคุณไปนั่นไปนี่ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงคือต้องบอกการกระทำมันชัดเจนหมดแล้วอะมันแค่รอเขาพูดแต่เขาไม่พูดแค่นั้นเองเออคือเขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะเออทุกเรื่องที่ทำลงไปยังไม่เข้าใจอีกเหรอนะรักเธอ นะ จะให้ไปหึงใคร <laughs> คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันชัดเจนการกระทำของเขามันชัดเจนมากนะคะเขาหลงรักคุณเขาชอบคุณเขามีใจให้กับคุณคุณได้ชนะใจเขาเรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้บอกการกระทำทุกอย่างมันชัดเจนมันคือคำตอบอยู่แล้วนะจ๊ะการกระทำของเขามันคือคำตอบอยู่แล้วว่าเขาชอบคุณเขารู้สึกดีๆกับคุณเขารักคุณเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้พูดออกมา เพราะเขาแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันชัดเจน นะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำพูดการสื่อสารใดๆมันก็ชัดเจนจากการกระทำแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะขออีกสักหนึ่งใบละกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณกันบ้างนะคะโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้มันอาจจะเป็น character ของเขาเนาะที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารอะไรแต่จริงๆแล้วเขารู้สึกดีเขาเขาเน้นการการกระทำมากกว่า สำหรับเขาอาจจะมีคติประจำใจว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเพราะฉะนั้นแล้วการกระทำทุกการกระทำที่เขาแสดงออกเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพูดเป่าประกาศออกไปว่าเขาชอบคุณรู้สึกดีดีกับคุณมีใจให้กับคุณเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรขนาดนั้นแค่การกระทำตรงนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณมีใจให้กับคุณเออเพราะฉะนั้น ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้มัน มันชัดเจนมากมันชัดเจนมากว่าเขาชอบเขารู้สึกดีเขามีใจ แต่เขาแค่ไม่ได้พูดออกไปแค่นั้นเองโนโอเคใครรักนายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ